กล้องวงจรปิดซึ่งถูกติดตั้งอยู่สูงจากพื้น สอง เมตร สามารถจับภาพได้ต่ำที่สุดที่มุมก้ม สี่สิบห้า องศา และสูงที่สุดที่มุมก้ม สามสิบ องศา ระยะทางบนพื้นถนนในแนวกล้อง ที่กล้องนี้สามารถจับภาพได้คือเท่าไหร่ นำข้อมูลที่โจทย์ให้มาเขียนเป็นภาพ เริ่มจากเส้น บี ดี เป็นพื้นของถนน เอ บี คือเสาสูง สอง เมตร กล้องถูกติดไว้ที่ปลายเสาคือติดไว้ที่ตำแหน่ง A เอ อี คือเส้นระดับสายตาซึ่งขนานกับพื้น กล้องสามารถจับภาพได้ต่ำที่สุดที่มุมก้ม สี่สิบห้า องศา มุมก้ม สี่สิบห้า องศาวัดจากเส้นระดับสายตาลงมา เอ ซี คือแนวมองของกล้องที่มองจากมุมที่ก้มลงมาต่ำที่สุด กล้องสามารถจับภาพได้สูงที่สุดที่มุมก้ม สามสิบ องศา มุมก้ม สามสิบ องศาวัดจากเส้นระดับสายตาลงมา คือเส้น เอ ดี เส้นสีฟ้าสองเส้นนี้แสดงแนวมองของกล้อง ระยะทางที่อยู่ระหว่างเส้นสีฟ้าสองเส้น คือระยะทางที่กล้องสามารถมองเห็น X คือระยะทางบนพื้นในแนวกล้องที่กล้องสามารถจับภาพได้ เส้น เอ อี ขนานกับ บี ดี ให้พิจารณาเส้น เอ ซี มีมุมแย้งสองมุม คือมุม บี ซี เอ เป็นมุมแย้งกับมุม ซี เอ อี ซี เอ อี กลาง สี่สิบห้า องศา ดังนั้นมุม บี ซี เอ ก็จะกลาง สี่สิบห้า องศาด้วย ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี หามุม บี เอ ซี โดยนำมุมภายในทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้ง ลบมุมฉาก แล้วก็ลบมุม สี่สิบห้า องศา จะได้ว่ามุม บี เอ ซี เท่ากับ สี่สิบห้า องศา สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีมุมที่ฐานเท่ากัน เส้น บี ซี ยาวเท่ากับเส้น เอ บี นั่นคือ บี ซี จะยาว สอง เมตร พิจารณาเส้น เอ ดี มุม บี ดี เอ เป็นมุมแย้งกับมุม ดี เอ อี ดังนั้นมุม บี ดี เอ จะกลาง สามสิบ องศา แทนของมุม บี ดี เอ เท่ากับเส้น เอ บี หารด้วยเส้น บี ดี แทนของมุม บี ดี เอ คือแทนของมุม สามสิบ องศา จะเท่ากับเส้น เอ บี ซึ่งยาว สอง หารกับเส้น บี ดี ซึ่งยาวเท่ากับ สอง บวก x แทน สามสิบ องศาเท่ากับเศษหนึ่งส่วน square root ของ สาม แก้สมการนี้โดยคูณไขว้ แล้วย้าย สอง ไปทางขวา โจทย์ให้ค่า square root ของ สาม มาเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม แทนค่า square root ด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสาม จะได้ค่า x คือ หนึ่งจุดสี่หก